วันนี้จัดโดนัทแบบใหม่ของมิสเตอร์โดนัทมาทุกคน โดนัทแป้งข้าวคุมาโมโตะบอลนี่น่ากินมาก ช็อกโกแลต รสนี้ช็อกโกแลตเข้มข้นเลย ยูสุ หืม ไส้เยอะมากทุกคน รสนี้จะแบบเปรี้ยวๆสดชื่น นมฮอกไกโด หืม มีความหอมนมละมุนหวานกำลังดีเลยทุกคน ชาไทย รสชาติเข้มข้นหอมชาไทยมาเลย ทุกรสคือแป้งนุ่มมาก เป็นแป้งจากข้าวคุมาโมโตะ ไส้ข้างในเขาให้มาแบบล้นๆ อร่อยพอดีคำ และตอนนี้เขามีโปรอยู่ด้วย แบบคารสสี่รสชาติจะชิ้นละ สิบสอง บาท แบบถ้วย ห้า ชิ้น สี่สิบเก้า บาท ส่วน สิบ ชิ้นแค่ เก้าสิบห้า บาทเนิร์ดแนะนำจัด สิบ ชิ้นไปเลยทุกคนโคตรฟิน รีบไปลองด่วน